สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BKN Smart Podcast เสียงสุขภาพเสียงแห่งการพัฒนา วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาช่วยให้การทำงานของพวกเราชาวสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬก้าวทันยุคดิจิทัลไปด้วยกันค่ะ
ครับผม และผมเองครับ จากกลุ่มงานสุขภาพดิจิทัล วันนี้จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่าน ในการสำรวจโลกของการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว กับหัวข้อ การทำงานในยุคดิจิทัล ปรับตัวอย่างไรให้ปัง
พี่ๆน้องๆ สสจ.บึงกาฬคะ ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าเมื่อก่อนเราทำงานกันยังไง แฟ้มเอกสารกองโต โทรศัพท์ตามงานกันจนสายไหม แต่เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวไลน์กลุ่มเดียวทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณผู้หญิง เทคโนโลยีเข้ามาพลิกโฉมการทำงานของเราอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็น AI Big Data หรือ Cloud Computing ที่ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูล ประมวลผล และทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้นมาก แต่เอ๊ะแล้วเราจะปรับตัวยังไงให้เรายังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ล่ะครับ
นั่นแหละค่ะคำถามสำคัญ จากข้อมูลที่น่าสนใจจาก DGA และผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน ชี้ให้เห็นว่าการปรับตัวที่สำคัญมีอยู่ด้วยกัน 3 เรื่องหลักๆ ค่ะ 1. เรียนรู้และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ Life Long Learning โลกดิจิทัลไม่เคยหยุดนิ่งค่ะ ทักษะเมื่อวานอาจไม่พอสำหรับวันนี้ เราต้องหมั่นเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆ แพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่างพวกแอปพลิเคชันสำหรับการประชุมออนไลน์ การจัดการเอกสารแบบดิจิทัล หรือแม้แต่การใช้ AI มาช่วยสรุปข้อมูล ที่สำคัญคือ เราต้องมีทัศนคติที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะลองผิดลองถูกค่ะ
ถูกต้องครับ ไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มใช้โปรแกรมใหม่ๆ หรือฟังก์ชันที่ไม่เคยลอง แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มพูนไปเรื่อยๆ ครับ 2. พัฒนาทักษะดิจิทัล หรือ Digital Literacy อันนี้สำคัญมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะครับ แต่รวมถึงความเข้าใจในการค้นหาข้อมูลที่ถูกต้อง การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพบนแพลตฟอร์มดิจิทัล และที่สำคัญคือความปลอดภัยทางไซเบอร์ครับ การระมัดระวังในการคลิกลิงก์ที่ไม่รู้จัก หรือการตั้งรหัสผ่านที่แข็งแรง เป็นสิ่งที่ทุกคนควรใส่ใจเป็นพิเศษครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะข้อมูลสุขภาพที่เราดูแลเป็นเรื่องละเอียดหมกมาก การรักษาความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่เราละเลยไม่ได้เด็ดขาด 3. ปรับเปลี่ยน Mindset สู่การทำงานร่วมกัน Collaboration and Agility ยุคดิจิทัลทำให้เราทำงานเดี่ยวได้ก็จริง แต่การทำงานเป็นทีมยังคงเป็นหัวใจสำคัญค่ะ เครื่องมือดิจิทัลช่วยให้เราทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะอยู่คนละที่ก็ตาม การเปิดใจรับฟังความคิดเห็น การแบ่งปันข้อมูล และการทำงานแบบยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้คือหัวใจของการปรับตัวในยุคดิจิทัล เพื่อให้เราทุกคนก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและมีคุณภาพครับ
ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้อยากฝากข้อคิดที่สำคัญไว้นะคะ ว่าเทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือ แต่คนคือผู้ขับเคลื่อน การที่เราจะทำงานในยุคดิจิทัลได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพนั้น ไม่ใช่แค่เก่งเทคโนโลยีอย่างเดียวนะคะ แต่ยังต้องมีทักษะการเรียนรู้ที่รวดเร็ว การปรับตัวที่ดี และหัวใจที่พร้อมจะทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ
ครับผม หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้แนวคิดดีๆ ไปปรับใช้กับการทำงานของตัวเองนะครับ และหากมีข้อสงสัยหรืออยากแบ่งปันประสบการณ์ สามารถติดต่อสอบถามมาที่กลุ่มงานสุขภาพดิจิทัลของเราได้เสมอนะครับ
สำหรับวันนี้รายการ BKN Smart Podcast เสียงสุขภาพเสียงแห่งการพัฒนา ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ